<laughs> เขาใช้น้ำร้อนนะครับทำให้ตัวพลาสติกเนี่ยมันนิ่มกว่าเดิมนะ แต่ว่ามันมีข้อเสียนะ ความร้อนของตัวไอน้ำเนี่ยทำให้เลนส์พังได้นะ อุปกรณ์ที่ช่างแว่นมักจะใช้กันนะครับ ก็จะเป็นพวกอะไรที่มันเป็นไซส์ร้อนแบบเนี้ยหรือว่าเป็นเนี่ยตามในรูปเนี่ยนะครับ มันจะอบเป็นร้อนๆซึ่งมันจะไม่ได้ทำให้ตัว ขาแว่นแล้วก็ทำให้ตัวเลนส์เนี่ยมันชำรุดเสียหาย แต่ถ้าสมมุติว่า คุณเอาพื้นที่ของเลนส์เนี่ยเข้าไปโดนในจุดที่มันเป็น heat point หรือเป็นจุดร้อนๆนะครับ มันจะทำให้เลนส์ของคุณนั้นพังในทันทีเลย ในกรอบพลาสติกบางประเภทถ้ามันร้อนจนเกินไปอย่างไอ้เครื่องที่เป็นตัว heat เป่าลมเนี่ยที่ผมใช้ในการดัดอยู่นะครับคือมันรวดเร็วร้อนได้ทั่วถึงได้มากเช่นกันนะ แต่ว่า ความอันตรายของมันก็คือพอเราลืมหรือพลาดหรือร้อนจนเกินไปเนี่ย มันทำให้พลาสติกละลายได้ หรือบางครั้งเนี่ยเราพลาดไปโดนตัวเป็นเหมือนแท่นมันนะครับ ที่มันเป็นแข็งๆอ่ะแล้วพลาสติกมันกำลังนิ่มอยู่พอไปโดนเนี่ยก็ทำให้พลาสติกส่วนนั้นเนี่ยมันยุบไปเสียหายไปเลยได้เช่นกันผู้บริโภคแล้วคุณอยากจะดัดเองเนี่ย ผมก็แนะนำใช้เป็นไดร์เป่าผมเนาะเป่าอังมันเฉพาะจุดเป่าเนี่ยคุณเป่าให้ร้อนเต็มที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้มันมากพอเนาะแล้วคุณก็กดมันลงไป ทีนี้เวลาที่คุณกดเนี่ยกดแช่ค้างมันเอาไว้นิดนึงนะ ไม่ต้องรีบปล่อยครับ แล้วก็ค่อยปล่อยช้าๆ ก็ลดปัญหาที่มันจะคืนตัวนั่นเอง